21 กันยายน
หนูง่วงหนูก็ขึ้นไปก่อนแม่ขึ้นไปส่งแล้วหนูลงมาทำไม
66พัสดุถูกส่งมาถึงปลายทาง โดยผู้ก่อเหตุเป็นผู้รับพัสดุด้วยตนเองเวลา 11:24 น.
แม่ยังไม่ได้ปิดแอป5 ทุ่มก่อน
จากนั้นผู้ก่อเหตุจึงสั่งซื้อปืนกล็อก 19 Gen 3 ตามที่คุยไว้ตอนแรกแล้วโอนเงินเข้าบัญชีนายสุพรรณหงษ์
เอา อ้วนเอ้ยดูดิอ้วนชิบหายเลยลูกใครเนี่ย
จำนวน 16,000 บาท ตอนประมาณ 5 โมงเย็น โดยผู้ขายได้ตอบกลับมาว่าของมาจากผิดที่ถ้าได้แล้วจะส่งให้
เอา อะไร
26 กันยายน 66 ผู้ก่อเหตุสั่งซื้อแมกกาซีนเพิ่มโอนเงินเข้าบัญชีนายปิยบุตร 1,020 บาท
อ่ะย่ำเท้าทำไม
27 กันยายน 66 อาวุธปืนกล็อก
ย่ำเท้าทำไม
19 Gen 3 สีดำพร้อมแมกกาซีน 1 แม็ก
เนี่ยย่ำเท้าทำไมเนี่ย
ส่งมาที่ผู้ก่อเหตุ
ย่ำทำไมเท้าเนี่ย
ผู้ก่อเหตุได้ส่งภาพสินค้าไปให้ผู้ขายดู
เอาอะไร
ผู้ขายก็ตอบแชทกลับมาว่า
อ่ะ
ขอให้สนุกกับของเล่นครับ
ย่ำเท้าทำไม อ่ะ
1 ตุลาคม 66 ผู้ก่อเหตุสั่งซื้อเครื่องกระสุนขนาด
ย่ำเท้าทำไมน่ะ
.38 1 กล่อง โอนเงินเข้าบัญชีนายปิยบุตรจำนวน
ขึ้นไปเลย
2,820 บาท 3 ตุลาคม 66 วันเกิดเหตุ เวลาประมาณบ่าย 3 ครับผู้ก่อเหตุได้รับเครื่องกระสุน
อ่ะ นอนเลย
แล้วเอาใส่แมกกาซีนส่งรูปให้ผู้ขายดู
ขึ้นไปรอแม่ข้างบนแม่ไม่ไป
ชุดสืบสวนเชื่อว่าบุคคลที่ก่อเหตุพูดคุยติดต่อสั่งซื้ออาวุธผ่านแชทลีซอร์คือนายปิยบุตร
แม่ยังไม่ขึ้นนอนหนูง่วงหนูก็ขึ้นไปเลย เข้าใจยัง
ส่วนนายสุพรรณหงษ์น่าจะเป็นผู้ที่นายปิยบุตรสั่ง
อ้วนเลย